สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ วันนี้ผมพาพี่น้องมาที่บ้านหนองผือ ตำบลบ้านเอื้อง อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนม อยู่ที่แปลงพริกสวยๆของคุณวีรพัฒน์รัตนะ หรือว่าคุณติ่งนะครับ ปลูกในเนื้อที่ดูด้วยสายตานะครับ ประมาณน่าจะสองไร่นะครับพี่น้อง ส่วนพันธุ์พริกที่ปลูกเนี่ยผมรู้แล้วแหละนะครับว่าพริกพันธุ์อะไร เดี๋ยวให้พี่น้องลองทายดูก่อน ว่าจะทายถูกไหม เดี๋ยวสักครู่ผมจะบอกนะครับว่าพริกพันธุ์อะไร ดกมากครับ ต้นก็ไม่สูง ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เซนนะครับ ความสูงของต้นพริก แต่ว่าดกมากนะครับ ดกจริงๆ แล้วผลพริกก็ใหญ่ด้วยนะครับ ไม่เป็นโรคครับพี่น้อง แต่น่าเสียดายครับวันนี้ ผมว่าจะพาพี่น้องเนี่ยมาหาความรู้ประสบการณ์สอบถามคุณติ่งเขาว่าเขาใช้อะไรบ้าง พริกของเขามันถึงได้ขนาดนี้นะครับ ผมไม่ได้นัดหมายกะว่าจะมาเซอร์ไพรส์นะครับ แต่ว่าไม่เจอครับ เจอเฉพาะแฟนหรือว่าภรรยาคุณติ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแฟนก็ให้ข้อมูลอะไรไม่ได้มากมายนะครับ เพราะว่าการจัดการดูแลสวนพริกทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ที่คุณติ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ก็พอที่จะได้ข้อมูลในเบื้องต้นนะครับ จากภรรยาของคุณติ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกพี่น้องว่าใช้ปุ๋ยสูตรไหนใช้อะไรบ้าง เท่าที่ภรรยาเขาพอที่จะบอกได้นะครับ ไม่ยอมออกกล้องครับ แต่ก็นัดหมายคุณติ่งเอาไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ จะได้พูดคุยกับคุณติ่งเต็มๆว่าใช้อะไรบ้าง ฮอร์โมนตัวไหนยาตัวไหน เชื้อราตัวไหนทำไมพริกถึงได้งามขนาดนี้นะครับ พันธุ์อัมพวาโกครับที่ปลูกอยู่ที่พี่น้องเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ดกมากนะครับ ก็ถือว่าดกนะครับขนาดนี้นะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะให้ดกขนาดไหนอีกแล้ว แต่ก็มีครับบางท่านก็ดกกว่านี้นะครับ แต่ว่าขนาดนี้เนี่ยผมก็ถือว่าดกแล้วนะ การทำพริกนะครับ ปุ๋ยทางดินเบื้องต้นนะครับ ตามที่แฟนของคุณติ่งบอกมาเนี่ยเป็นสูตร สิบห้า เสมอนะครับ สิบห้า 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 พอพริกเริ่มจะมีดอกนะครับ ดอกเริ่มมาคุณติ่งก็เปลี่ยนมาเป็นสูตร สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด นะครับ อันนี้คือสูตรปุ๋ยทางดิน ที่แฟนของคุณติ่ง พอจะรู้นะครับ นอกจากนั้นเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นฮอร์โมน หรือว่าสารกำจัดแมลงต่างๆเนี่ย เขาบอกว่าเขาไม่รู้นะครับ ก็ต้องรอถามพี่ติ่งเขาดูว่าเขาจะมาเมื่อไหร่ นัดกันไว้นะครับ คลิปต่อไปครับ ก็จะได้คุยกันสอบถามกันนะครับ แต่วันนี้เนี่ย ไหนๆผมก็มาแล้วก็เลยถ่าย เรียกหนามย่อยนะครับ เอามาให้พี่น้องได้ดูได้ชมกันก่อนว่าพริกขนาดนี้เนี่ยถือว่าดกไหมนะครับ แต่สำหรับผมนะ ผมว่าดกแล้วนะครับ ขนาดนี้ไม่เป็นโรคด้วยนะครับ ไม่เป็นไวรัส ไม่เป็นใบด่างนะครับ จำพวกแมลง เท่าที่เห็นตอนนี้นะครับ ที่ผมถ่ายอยู่เนี่ย ก็ไม่มีนะครับ ใบหงิกไม่มีนะครับ เอ่อ แปลกๆเนี่ยไม่มี โดยเฉพาะหนอนแมลงวันทองเนี่ยก็ไม่มีนะครับ เนี่ย ข้อสำคัญจุดเด่นมันอยู่ตรงนี้นะครับ ที่ผมอยากจะทราบว่าทำพริกยังไง มันถึงได้ขนาดนี้นะครับ ใช้ยาตัวไหนกำจัดจำพวกแมลงวันทอง ใช้สารตัวไหน ฉีดจำพวกแมลงจำพวกเพลี้ยต่างๆ มันถึงไม่เป็นใบหงิก มันถึงไม่เป็นไวรัส ใช้เชื้อราตัวไหนนะครับ ก็อดใจรอสักนิดนึงนะครับ คลิปต่อไปนะครับ ก็ไม่เกินวันสองวันนี่แหละครับ ไอ้ที่ผมถ่ายให้พี่น้องได้ดูตอนนี้ก็คือมาถึงสวนแล้ว ก็เลยต้องถ่ายเอามาให้พี่น้องได้ดูก่อนนะครับว่าของเขาดกจริง เขาทำได้จริงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำพริก ไม่ว่าจะสายพันธุ์ไหน บางครั้งเนี่ยพี่น้องก็ถามมาว่ามันพันธุ์อะไร พันธุ์ไหน เวลาเห็นลงพันธุ์ที่มันดกๆนะครับ แต่คนที่เขาปลูกเนี่ยหลายๆคนเขาก็บอกว่า สายพันธุ์มันก็มีส่วน แต่มันก็ส่วนน้อยนะ ส่วนมากเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับการบำรุง การดูแล การกำจัดพวกเชื้อรา พวกแมลงต่างๆต่างหากล่ะ เขาว่าอย่างนั้นนะครับ ถ้าดูแลตรงนี้ได้เนี่ย มันพันธุ์ไหนๆ มันก็ดก ตามที่เคยปลูกมา เขาว่านะครับ ที่มันแตกต่างกันก็คืออยู่ที่ผลพริก เพราะผลพริกเนี่ย แต่ละสายพันธุ์ ความใหญ่ ความยาวของผลพริก มันจะไม่เท่ากันนะครับ ถ้าพริกที่ผลมันใหญ่ ถ้าเราดูแลดี บำรุงดี มันก็ยิ่งจะใหญ่ไปข้างหน้า ยิ่งใหญ่ ยิ่งยาว ยิ่งสวยนะครับ ผลพริก เพราะฉะนั้นเนี่ย การบำรุงดูแล จำพวก น้ำ ปุ๋ย ไม่ว่าจะเป็นทางดิน ทางใบ อาหารเสริม จำพวกธาตุเสริมธาตุรองต่างๆเนี่ย มีผลมากๆกับพริกนะครับ แต่เท่าที่ผมทราบมานะครับ แล้วก็ตัวเองก็ทำเหมือนกันเนี่ย หลายๆคน จะเสริมด้วยแคลเซียมโบรอน ทุกครั้งที่ ฉีดสารกำจัดแมลงจะผสมแคลเซียมลงไปด้วยนะครับ หลายๆคนก็แยกฉีดต่างหาก ก็สุดแท้แต่ความสะดวกของแต่ละสวน อาจจะไม่เหมือนกันนะครับ บางสวนเนี่ย แยกฉีดทั้งหมดเลยนะครับแยกฮอร์โมน แยกสารกำจัดแมลงแยกเชื้อรานะครับ บางสวน ผสม ไปในคราวเดียวกันทั้งหมด นะครับ เพราะประหยัดเวลาหรือ ไม่ค่อยมีเวลานะครับเพราะว่า ไม่ได้ทำเฉพาะพริกอย่างเดียว ก็สุดแท้แต่ความสะดวกนะครับของแต่ละท่าน แต่ละสวน เพราะฉะนั้นเนี่ย การทำการบำรุงทุกอย่าง มันอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ ขึ้นอยู่กับเทคนิค ของใครของมันนะ ใช้คำพูดตามภาษาชาวบ้านเรานะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย การที่จะทำให้พริกสวย ปราศจากโรคนะครับปราศจากแมลง ทำให้พริกงามพริกดก มันเป็นเทคนิค ของแต่ละสวนนะครับ แต่ถ้าเราเป็นมือใหม่จริงๆเนี่ย บางครั้ง เราก็ต้องมาดูต้องมาฟังเขาเหมือนกันนะครับว่า เฮ้ยเขาทำยังไง เขาใช้อะไร ปุ๋ยดินเนี่ยมันสูตรไหน ปุ๋ยทางใบมันคืออะไรบ้าง แล้วยากำจัด แมลงเนี่ยมันตัวไหน ยาเชื้อราตัวไหน ทำไมของเขามันถึงสวยพริกเขามันถึงดกนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามบ่าวต้นเดอะซีรีส์ วิถีเกษตรชาวบ้าน คลิปหน้าครับ จะได้พูดคุยกับเจ้าของสวนตัวจริงคุณติ่งนะครับนัดกันไว้แล้ว สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ